อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม อยากซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ต้องนี่เลย เพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น บริการซื้อขายรหัสเกมราคาถูก เริ่มต้น ห้าสิบ บาท รับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อน ย้ำราคาร้อน รับเงินทันทีหลังจากตกลงซื้อขาย เพจดีบริการดีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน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  ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม อยากเติมเกมต้องนี่เลย Golden เติมเกม เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมเกมราคาถูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม rov ใช้แค่ Open ไอ ดี ไม่ต้องกลัวโดนโกง ถูกกว่าเติมเองแน่นอน และยังมีบริการเกมอื่นอีกมากมาย อยากเติมเกมไหนทักมาเลยครับผม เพียงแค่แอดไลน์ แอดไลน์ Golden เติมเกม ต้องมีแอดด้วยนะจ๊ะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม rov ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม แล้วเปิดมาครับก็ใส่ไอเทมได้บวกหนึ่งนะครับผมโอ้โหก็เป็นแบบว่า ก็น่าจะเป็นเกมที่ตึงอีกแล้วนะครับผม เพราะว่าการที่เราใส่ไอเทมเพิ่มหนึ่งชิ้นเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าตัว damage ของเผ่า Beast เนี่ยมันจะโหดร้ายทารุณกรรมมากๆนะครับผมโอ้โหของจริงนะครับแต่วันนี้ครับเราก็มีคอมโบที่จะมาเตรียมรับมือกับพวกเขาเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับสำหรับคอมโบที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับผม และแล้วคอมโบที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็คือคือคือคอมโบ อะไรวะลืม <laughs> ล้อเล่นครับผมสี่ support ครับคุณผู้ชม ซึ่งสี่ support เนี่ยก็จะเป็นคอมโบที่เรียกได้ว่าไต่ rank ได้ง่ายมากๆเลยนะครับน้องๆ มันโหดจริงๆนะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์ support กับ foreign นะครับ แต่ว่าวันนี้เราใช้แค่สอง foreign นะครับผม มาครับ เราก็เปิดมาตอนนี้ครับ ได้ไก่อามาหนึ่งชิ้นนะครับผม แล้วก็เจอทางด้านบ้านนี้ โอ้ ตัวคล้ายๆเรานะครับ แต่ว่าเขามีไก่อาเหมือนกันนะ เออ มีไก่อาเหมือนกัน แล้วยังไงเรามีฟอเรนติโนเจ้าพ่อแห่ง true damage ครับผม เกาะเยอะเลือดแยะแค่ไหนก็ไม่สนครับ เพราะเราคือเจ้าพ่อ true damage ครับ ดูการแทงดีครับผม โอ้โห เกิน ไอตัวเลขขาวๆเนี่ยครับผม เห็นแล้วสะใจนะ ดาวเดียวอะไรครับ แทง สี่พัน นะ เอาดิ สองพัน สองรอบ มันเกินไป อืม ก็ support ที่เราจะเล่นกันไว้นะครับผม สี่ support ใช่ไหม แล้วก็เป็นสอง foreign ครับ แล้วก็จะมีสองเอลด้วยนะครับผม นี่ ก็เป็นคอมโบที่เล่นง่ายมากๆครับ แล้วก็เป็นการจัดยืนตัวที่ง่ายมากๆนะครับผม เดี๋ยวก็ดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม นะ เล่นไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคอมโบนี้นะฮะ ไปครับ เราก็เริ่มเราก็เริ่มแบบปกติเลยนะ เริ่มเป็น นอร์แมนไปก่อนได้เลยนะผม บ้านนี้มีทางด้านของเกราะเกิดมานะครับแหมก็ดีอยู่นะแต่ว่าไอเทมของเรามันเป็นไอเทมต้นเกมที่ดีกว่านะผม อึด แล้วมันอยู่ในตัวฟอเรนติโนของเราซะด้วยนะครับผมไป ไฮเตะแล้วก็สองดาวครับ รูดไปสวยงาม อ่าผมขึ้นเป็น อ่านอร์แมนไปเลยแล้วกันครับเพื่อ
What is, what is my target?
เอ่อเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ค่อยซื้อแล้วกันทีหลังนะครับผมคลิกซี่นะ
Master of the
คลิกซี่เราเอาแค่สองดาวพอนะครับผม อ่ะโอเค ประมาณนี้ยืนไปก่อนนะครับ โอเคชนะได้อยู่แหละบ้านนี้นะครับผม เขาก็น่าจะเตรียมมาแพ้แหละ ไปครับ นี่ ไอเทมเราดีนะมันอึดนะต้นเกมเรานะครับผม ไกอาเรานี่แบบถือว่าสุดยอดนะครับผมแล้วก็เผ่านอร์แมนเรานี่ ก็เน้นอึดๆอยู่แล้วนะเอาไว้สะท้อนได้ครับแล้วก็ทำ damage ได้อีก เอมิลี่สองดาวอืมผมไม่อยากล็อกเอาไว้อะ ขายดูอินทิ้งไปเลยแล้วกันเนาะ ไม่ได้ใช้หรอกอาดูอินอะ เดี๋ยวเอ่อไอเผ่าฟอร์เรนเนี่ยที่เราจะใช้ครับแล้วก็จะมีเพต้าหนึ่งตัวครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโอเมนนะครับผมเพราะว่าเราจะมา combo กับวอลคาร์ดนะครับมีขวานด้วยนะอันนี้ผมพูดตัวละครหมดอย่างว่าเล่นตัวอะไรบ้างเนี่ยเออยังไม่ได้พูดนี่ว่า <laughs> ก็สำหรับ combo support นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของอลิสแอนเนตนะครับผมแล้วก็เซฟิล่านะครับผมอีกตัวเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวของดาร์ซี่นะครับผม นะครับ ก็น้องม้า เปน่าไม่ต้องลงครับใช้เป็นไอ้นี่แทนเลยนะครับผมเผ่ามาจิสเตอร์สองตัวนะครับผม แล้วก็ทางด้านของ เอ่อฟอเรนเนี่ยจะเป็นเพต้ากับโอเมนนะครับผมแล้วก็มีซองเอลก็ใช้อันนั้นเอลเลย เทลคลิกซี่นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของม้าหนึ่งตัวครับผมเทนหนึ่งตัวนะครับผมแค่นี้แหละครับผมจบสวยงามพระรามแปดแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ฟอเรนติโนเราสองดาวอ่ะมันก็ บ้านนี้ฟอเรนอยู่ซ้ายก็เป็นขวา
The future of Miss Diamond.
ขยับหน่อย ผมไม่อยากเผชิญหน้าก่อนนะครับผม โอเค แป๊บ น่าจะไหวอยู่นะน่าจะไหวอยู่นะฟอร์เรนแทงไปก่อนหนึ่งดอกครับผม เออไปครับ อืม สบายสบายน้องหมึกเหรอไม่ขนามือฟอเรนติโนบอกเลยครับผมแทงไปเลยครับผม โอ้ damage เป็นหมื่นแล้วเกินแทงครับอีกโอ้โห เกินไป แทงโหดเหมือนโกรธใครมา อื้อหือ เอ่อ ไอ ที่สลับเนี่ยแรงแบ็คเบเกอร์เนี่ยก็อยากได้นะ แต่ว่าผมต้องเอานี้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่า ถ้ามีที่สลับแต่มันไม่มีพลังงานผมก็จบเหมือนกัน อย่างน้อยนะผมก็จะ ให้เพต้าได้ หรือไม่ก็ให้เทนได้นะครับผม
The future of my
แต่ใจจริงก็อยากได้อันนั้นอยู่แหละ
time gives testament to my devotion against darkness.
นะครับ เอาไอริมาเป็น fighter กับเป็นนินจาก่อนนะครับ เพื่อเพื่ออะไร ก็อยากจะลงอ่ะ จริงๆมันก็ได้ลดเกราะศัตรูนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นินจานะ ไม่เป็นไรครับ ไปครับ เจอกันบ้านนี้เจอกันแล้วครับ ฟอเรนติโนสองดาวเอ้ย มีกายอาเหมือนกันเหมือนเราเลยครับผม ไปครับ สู้ๆ อื้อหือ แทงแรงเกิน ไปครับ มาละ มาละ เขาเดินมาละ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งแทงเพื่อน อย่าพึ่งแทง อย่าพึ่งแทง เออ ดีนะเราแทงก่อนนะครับผม อืม ตัวไม่มาฮะ ตอนนี้เราก็ขาดแค่ เอ่อ ทางด้านของเซฟิล่า แล้วก็จะลงเป็น support นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเซฟิล่ามาผมก็จะจัดเป็น support ไปก่อนเลยครับ เพื่อ ความอึดเลยนะครับผม เอ่อ ตัว damage แล้วก็ฟอเรนติโนตัวเดียวก็ยังไหวนะครับผม ผมก็จะลงเป็น support ไปก่อน แต่มันยังไม่มานี่สิ บางตานี่ โอ้โห รอจน รอไปเถอะ รอ รอแล้ว รออีกก็ยังไม่มานะครับผม มา โอเคครับ เจอทางด้านของบ้านนี้ครับผม นี่ครับ มีที่สลับมาก่อนนะครับ หนึ่งชิ้นครับ ฟอร์เรนแทงซ้ำเข้าไปครับผม เออ ให้มันรู้ซะบ้างย้ายมาถึงตูดใคร ฟอร์เรนติโน จิ้มเข้าไปดิแทงนะ skill นักใช่ไหม ไปครับ สบายสบาย สบายสบาย ฟอร์เรนผมอึดอยู่แล้ว ได้อยู่นะ ได้อยู่ เราก็จะ ชอบมีประเด็นใน รอบที่เก้านี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นชนะต่อเนื่องมาหรือแพ้ต่อเนื่องมา เราก็จะมาพลิกในใน turn นี้ตลอดนะครับผม โอเคครับ อลิสสองดาวไป ปึ๊บ อืม อืม ลงไปเล่นๆ เป็นสองขวานไปก่อนนะครับผม สองขวานไปก่อนเลยนะครับ ณ จุดจุดนี้นะครับผม ดูซิว่าจะเจอบ้านไหนนะครับ เจอบ้านนี้นะครับ โอ้ย หมึกน้อยสาดน้ำ โอเคครับ ไม่โดนทางด้านของไฮยาเตะนะครับ ไฮยาเตะผมก็ยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่ นะ จุดจุดนี้ มาเลย โอ้โห บอกเลยว่าหมึกก็ ก็คือนุ่นดีๆนี่แหละครับผม นี่ดูการแทงครั้งนี้ครับผม แทงทีละสี่พันห้าพัน โอ้โห เกินไป ฟอเรนติโน เออ นายยังมีเพื่อนร่วมทีมนะ เออ เล่นเจาะคนเดียวเลยอ่ะ เกินไปอ่ะ เทลมาครับ อ่าคลิกซี่มาพอดีครับ งั้นนะจุดจุดนี้ก็เอิ่มอืมอืมโอเค ได้หมดได้หมดได้หมด นี่เทลไป เอลนี่มาคู่กันเลยครับ ดีเลยนะครับผม อืม แล้วเราก็ต้องการทางด้านของตัดเลือดก็ดีนะ ถ้าเราไม่มีเราก็แย่เหมือนกันนะ พลังงานแฮะ อ่า สมุดเขียวสิครับ เราอะไร สมุดแจ่มจัดอะ เกินไปไหม ไปครับ อืม อืม มา ตัว damage เราจริงๆก็จะดูทางด้านของฝั่งซ้ายนะครับผม แต่จริง เอ่อ ด้านขวาเราก็ทำ damage ได้เหมือนกันนะครับผม ได้หมดเพราะว่าเราสดชื่นนะครับผม ไป เตรียมพร้อมครับ รอบที่สิบเอ็ดยังหนึ่งร้อยเต็มอยู่กับอีกหนึ่งบ้านก็ยังร้อยเต็มอยู่ครับ เจอทางด้านของบ้านนี้ว่ายังไงเอ่ย เจอทางเป็นอะไรเนี่ย เป็นฟอร์เล่น โอ้ย เป็นเอลนะครับผม ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ยิง stun ไป อย่าเพิ่งยิงมาเพื่อน โอ้โห โอเคครับ เราโดน stun อยู่ ไหวปะเนี่ย โอ้โห เทลยิงมาแล้ว ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอ้ย stun มาแล้ว ไม่ อือหือ เกือบไปแล้ว โอ้ ดีนะ ฟอเรนติโนเราแข่งนะผม หนีมั่งละ อืม จะเอาตัวอะไรไปสลับดีนะ เพต้ามาละ เพต้ามา เออ นี่ผมก็ เอ่อ ได้แล้วนะ นี่เลยไง เดี๋ยวเธอหน้าเราก็จะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับ ย้ายสวยครับผม ทางด้านของเทลมาแล้วก็ยิง stun ไปกันแล้วจุดนี้สามตัวตรงๆไป โดนกี่ตัวสองตัว โอเคไม่เป็นไรครับผม แล้วตอนนี้ปลาหมึกเขาครับ เป็นตัวที่แข็งแกร่งนะฮะ เหลือตัวเดียวไปดิปลาหมึก แข็งแกร่งนักใช่ไหม ต้องเจอเพตาเป่า แล้วก็ฟอเรนติโนครับ เตรียมตัวที่จะกระแทก โอ้โห มาตรงนี้อีก ดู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 ฟอเรนผมนะครับ นี่แทงเข้าไปครับผม เกิน เกินไปมุ้ย อือ เทลนี่ก็ยิงแบบสุดยอดนะครับผม เดี๋ยวให้เพต้าทำ damage เลยตอนนี้ เอาแล้วดูเพต้าสองดาวด้วยครับคุณผู้ชม เกินไปอีกแล้ว มา อันนี้ครับตัวเอ่อผมก็จะยืนแบบนี้ไปเลยครับตัว damage ก็คือตอนนี้เราจะมีสองฝั่งแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็คือปกติก็เนี่ยครับก็จะยืนอย่างนี้ไปเลยนะครับผม คือ combo นี้เล่นง่ายมากๆนะครับผมง่ายจริงๆนะก็ดูสิครับง่ายขนาดนี้เห็นไหม เพตาเพิ่งจะมาก็สองดาวแล้วครับผมสุดยอด อืม มา อ่าเป่าสวยครับเอาตัวอะไรมาเอาเป่าไปทางนี้อีกไม่เป็นไรครับผม จัดการไปก่อนหายไปก่อนครับผมเพราะว่าเราเป็น mage แล้วครับมันแรงมากๆนะครับผมแล้วดู skill ดิ skill พิกซี่ดิ โอ้โห ยืนตรงกลางนี่แบบหน้าสั่นนะครับ ถ้ามี Boomstick มีคาถาใบนะบอกเลยนะโอ้โหไม่ต้องสกง skill นะ ตอนนี้ก็รอ เซฟิล่าเลยนะ อืม turn ที่สิบสี่ครับยังหนึ่งร้อยเต็มอยู่ตอนนี้ก็ต้องลุ้นอีกนะครับผมว่าจะเจอบ้านไหนนะ จะโดนตัดคะแนนหรือเปล่าโอ้โหเจอบ้านที่สองด้วยนะครับผมเกินไป เพตาเป่าตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมปรืดโอ้ยแต่แรงอยู่นะครับผมขนาดไม่มีของเวทนะ เราเป็นสามเมตรไงสามเมตรไงยิง stun ไปครับผมยังเหลือเยอะแยะตัวเหลือเยอะแยะนี่ครับลบไปยี่สิบเอ็ดแต้ม มีช็อกกันบ้างแหละครับผมอืมขนาดยังไม่ลง support นะเนี่ย โอเมนครับ ซื้อไว้ก่อน เพราะตอนนี้ผมลงเป็น อาดูอินก่อนนะก็น่าจะโอเคกว่าเพราะเรามีฟอเรนติโนนะครับผมเอาไว้ถ้าเรามีทางด้านของเทนมาเนี่ยเราค่อย มาลงเป็นอ่าโอเมนแล้วกันนะครับผม โอเมนมันต้องลงอยู่แล้วแหละ เลือดมันเยอะฝ่าดูอินนะครับ แล้วก็ตีธรรมดาเป็น true damage ด้วยนะ ดูสิครับว่าจะได้อะไรเอ่ยขอขอขอตัดเลือดหน่อยนะ พลังงานมาอีกแล้วครับผม เอาสมุดเขียวหนึ่งเล่มสิครับอืม ใช้ได้ใช้ได้ สบายแล้วเอาเทนมา
Justice reigns supreme.
อืม อันนี้ผมควรจะเอาเทนลงเลยดีไหมนะ ลงมาเลยก็ได้ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ โอเมนอีกตัวหนึ่งไป บ๊ายบาย ฟอเรนติโน ไปเลยโอเมนลูกรัก มาครับผมใกล้เข้าเต็มทีแล้ว อุ้ย เพต้าป่าไปครับ สวยๆงามๆครับผมเทนฟาดเร็ว ฟาดไปก่อนครับ โอเคครับ เหลือทางด้านของม้าบ้านนี้ น่าจะตายอยู่นะ เจอเทลผมยิงอยู่เนี่ย สตัน เอาหายไปแล้วครับผม โอเคครับ เกิดมาเลยเพื่อน ตาย นักรบวาคิรี่นะครับผม โดนยิงครับ หายไปเลย ยังชนะต่อเนื่องอยู่นะครับผม เกินไป เกินไปไหมครับผม
Only you can prevent forest fires.
เวลเก้านะ อ่าอ๋อ บัตรเมดไม่ต้องครับ เพราะว่าเราลงเป็นสามเมดอยู่แล้วนะ อันนี้เลย ผมจะให้กิกซี่ไป ตอนนี้เราใส่ของได้สี่ชิ้นนะ แต่ว่า ใส่ตัวละชิ้น สองชิ้น สามชิ้นเดียว อ่า โอเมน สวย เอ่อ ลงอะไรดีนะ
I am the voice of the voiceless.
นี่ดีกว่า ขาดเซฟิล่านะครับผม ขาดเซฟิล่าตัวเดียวอะ มาครับ โอ้ย เป่าไปเลยเพื่อน ปรืด แน่นอนครับ รอความตายไปซะ ตัวเราเหลือเยอะ เยอะ โอเคครับ แตกไปแล้วหนึ่งบ้านนะครับผม จัดการเองกับมือบอกเลยนะครับ ใส่ของได้สี่ชิ้น แต่ผมจัด เออ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนาะ ของมัน เอ่อ เหมาะกับตัวนี้ตัวนั้นไง มาแล้วเซฟิล่า <laughs> ดวงดีจัดนะครับ อ่า ไป
Water is the origin of all life.
โอเค โอเค เซฟิล่า ตอนนี้คือจริงๆนะ แค่เนี้ย ลงเก้าตัวเนี่ยโหดแล้วนะ ถ้าตัวมาแบบเนี้ยโหดแล้วนะครับผม ก็คือตัวสุดท้ายเราจะลงเป็นม้านะครับผม เนี่ยครับ แค่นี้ก็โหดแล้ว ถ้าตัวมาแบบนี้จริงแล้วแบบเทรนไม่ออกนี่ก็ ก็โหดแล้วนะ แค่ฟอร์เรนกับเอลแล้วก็ support เนี่ยโหดแล้วนะ นี่เลยครับ มาดูกันว่าคิกซี่เราจะช่วยได้มากแค่ไหนครับ สำหรับการใบ้ครั้งนี้นะผม ไปครับ ใบ้ ใบ้ มือเพตาเป่าด้วย สวยงาม โอ้ มีจุกครับ อุ้ย เทนบ้านนี้สับข้างหลังเลย เออ แกล้งตายใช่ไหม ยังหนึ่งร้อยเต็มอยู่นะครับผม จนเวลเก้าแล้วอะ เกินไป แล้วมีตัดเลือดนี่โอเคเลยนะ
What is my target?
อ้าวเทนสองด้วย อืม อือเทนอีกตัวครับ เทนเหลือเยอะ มา สบายสบาย เอาเจอบ้านนี้อีกแล้วผม ไม่ต้องกลัว โอ้ยย้อนสองตัวเลยว่ะ เพตาเป่าไปครับ ปืดสวยงามครับผม นี่ไปครับ เทลยิงสตาร์ไปก่อนหนึ่งที ไหวเปล่า ไหวเปล่าเราอะเออ หมาเหรอ ยิงสตาร์ไปดี ไปครับ เทน ฟาดปิดฉากหน่อยครับผม โอ้โหแรงเกิน มันก็แรงเกินไปนะเทนเนี่ย อืม ตอนนี้ก็รอบที่สิบเก้าไปแล้วนะ ยังหนึ่งร้อยเต็มอยู่นะครับ เฮ้ย เหลือจะเชื่อ เออ ก็คือแบบรอบที่เก้าสิบสี่รอบที่อะไรเนี่ย มันก็จัดตัวตึงๆไหมอ้าว ครบคอมโบครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตัวต่อไปเราก็จะซื้อเป็นทางด้านของ อ่า ดิแลกนะครับ ลงมาแล้วก็ซื้อม้ามาใส่นะครับผม ล็อกไว้ก่อน ไปซื้อเทิร์นหน้า ด้านนี้เทลอยู่ขวาใช่ไหม ก็จะอยู่ซ้ายบนเรานะครับผม เดี๋ยว เราจะยังไงดีนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขาสลับทางหรือเปล่านะ ได้อะไรเอ่ยนะครับ พลังเวทนะครับผม จะเอาซื้อตัวลงก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ม้า อืม โอเค เราก็ อ่า ตัดเลือดพอดีเลย โอ้ย ฟูจัดจัดนะครับผม อันนี้ให้ม้าไป สวยๆ ก็จะลงเป็นแบบนี้ครับ เราจะไม่ใช้ดีแลกนะครับผม เราเอาดาซี่มาเป็นคอมโบสามเมตรนะ โอเค เขาย้ายไปยืนกลางนะครับผม เต็มเต็มดีครับ บอกเลยถ้าเจอกัน และก็ยังไม่เจอกันแต่ก็บ้านนี้ก็เต็มๆเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผมเพต้าเป่าไปก่อนนะจุดจุดนี้ครับผมหายไปซะน้องเทล รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเทนฟาดไปครับผม หมาผมว่ากระทืบเข้ากกหูครับสวยครับแตกไปเป็นอีกไปแตกไปเป็นเฮ้ยแตกไปอีกหนึ่งบ้านแตกไปเป็นอะไรล่ะ ตอนนี้เราครบคอมโบแล้วนะมีบีทอยู่สี่บ้านตอนนี้แตกไปอีกหนึ่งบ้านนะครับผมโอเคได้อยู่ เนี่ยตอนนี้แบบ ทั้งของทั้งตัวมาอย่างตึงอะครับ เอ่อทอยสิจ๊ะรออะไรนะครับผม แต่เลือดดีวะทอยนี่แหละให้ม้านะครับผม อาซี่ฮะ
The door to another dimension opens now.
ตอนนี้คือ
The door to another dimension opens now.
เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน มาเพต้าปากครับสวยๆนะครับณจุดจุดนี้ปรืดหายแน่นอนครับรอไปเลยครับผมนี่เทนสับโอ้ยเทนโดนสตาร์ครับแต่ว่าเรามีม้าอยู่กระทืบหน้าไปก่อนหนึ่งทีม้าเขาโดนใบอยู่ครับผม ม้าเขาโดนใบอยู่โอเค เพต้าผมตีม้าแล้วม้าเขาน่าจะตายแหละตายดิเออโอเคม้าตายครับผมเหลือหมึกน้อยเออยังชนะได้อยู่ครับยังหนึ่งร้อยเต็มอยู่ครับผม อืม ตอนนี้ก็ยังเหลือสี่บ้านอยู่นะครับ มาอีกหนึ่งตัว ดาซี่สามดาวครับผม ตอนนี้ก็ขยับตัวไม่ได้นะถ้าขยับตัวแล้วตัวในกระดานมันจะเด้งนะครับผมต้องซื้อตัวให้เต็มเท่านั้นนะ บ้านนี้เป็นเอ่อ เหลือสี่ทีมสุดท้ายนะผมซึ่งเรายังหนึ่งร้อยเต็มอยู่นะครับเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะ ไป เจอเป็นทางด้านของบีเดมอนนะครับผม เพต้าป่าไปสวยๆครับโดนทั้งหมดครับตัว damage เต็มๆแน่นอนทุกตัวครับผมแล้วตอนนี้ว่าไงหมาเขาตายลงไปครับแต่หมาเขามีเขาเกิดขึ้นมาครับหมาเรานี่ไม่สบายๆครับผมกระทืบอย่างชิวๆอยู่หวดไปเทวิสตันไปครับผมหมาทืบอีกที กระทืบอีกสบายๆสู้ๆเออแตกไปอีกหนึ่งบ้านนะครับสำหรับบีเดมอนนะครับผม นี่เจอฟอร์เรนซับฟอร์เรนเอลซับสักหน่อยนะครับผม อีกบ้านหนึ่งก็โดนเอ่อ โอเค
It's for me.
เหลือสามบ้านนะครับ
Only you can prevent blade fires.
สามทีมสุดท้ายอ่ะซื้อไปก่อน เผื่อได้แหวนนะ เผื่อสู้กับนี้เสร็จแล้วได้แหวนนะผม อันนี้ถ้ายังยืนกลางอยู่โดนเต็มๆนะครับผม อันนี้ม้าเขามีสลับนะ น่าจะสลับมาทางเพต้าเรา โอเคไม่เป็นไร สลับมาทางเพต้าผมก็ได้ เพต้าผมได้จัดการม้าไปเลยครับผม ไปครับผม สวยๆ เดินไปเลย โอเคครับ ม้าเขาตายเป็นเรียบร้อยครับ ม้าเรายังอยู่นะครับผม อืม ตัว damage เราก็ยังอยู่เพียบครับผมเออเทนสับด้วย เหลือทางด้านของยอนตัวเดียว แตกไปอีกหนึ่งบ้าน อีกบ้านเจอตัวสำรองเรานะครับผม เละครับคุณผู้ชม โอ้ เฮ้ย ไม่ได้ร้อยเต็มมานานแล้วนะคุณผู้ชม มาสองดาว คือแบบ ก็จบแบบร้อยเต็มอะครับน้องๆ ยี่สิบสี่ turn ก็จบแล้ว โอ้ จบแบบไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับผม โอ้โห เกินไปไหม นี่ อัด combo แปลกๆมาเยอะครับเลยก็เอา combo โหดๆมาให้ดูกันบ้างนะครับผมสำหรับ combo สี่ support นะครับผมสอง ฟอเรน สอง เอลนะครับผมนี่ก็เอาไปลอง test กันดูได้นะครับผมถ้าของประมาณนี้คือโหดแน่นอนนะครับผมเล่นมาหลายตาก็ติดหนึ่งในสี่อยู่ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์ combo แล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ ตึงเกินนะครับน้องๆร้อยเต็มอ่ะโอ้โหไม่อยากจะคุยเยอะอือไปละครับ